2เนี่ยตัว2เนี่ยคือเขาพัฒนามาจากตัวแรก
ใช่
ซึ่งมีอยู่ก่อนแล้ว
ใช่ครับผมกันน้ำเนี่ยลึกได้ถึง1 เมตรนะครับผม โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน
สวัสดีครับผมนัท AUDIOCITY ครับ
สวัสดีครับผมป้าย AUDIOCITY นะครับผม
ครับผมวันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่จะมาให้ดูเกี่ยวกับสินค้าใหม่ๆ
ที่พูดถึงว่ายังไม่เข้ามาในที่ประเทศเราคือประเทศไทยนั่นเองใช่แต่ว่าเป็นที่เปิดตัวที่เมืองนอกใช่แล้วก็เป็นที่ฮือฮาสำหรับในโลกโซเชียลแล้วก็ในสาวกพวกคนที่เขาเล่นลำโพงของแบรนด์นี้กัน
แต่ว่าเปิดตัว เปิดตัวไปแล้วครับ เป็นแบรนด์อะไรครับ
Marshall เป็นรุ่น Emberton II
Emberton 2
คือเป็นรุ่นนี้เป็นรุ่นพกพาขนาดเล็กนะครับก็มันเหมือนว่าจะเปิดตัวพร้อมกับตัวที่แล้วนะที่เรารีวิวไปก็คือ Viewlens ครั้งที่แล้วเนี่ยก็ดูเป็น Viewlens ไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูอีกตัวหนึ่งที่เขาเปิดตัวในต่างประเทศเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นตัวที่ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยนิดนึงใช่ก็คือตัว Emberton 2 นะครับผมอ่ะเดี๋ยวก่อนรับชมสเปคเพิ่มเติมอย่างอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูคลิปก่อนดีกว่าว่าคลิปเปิดตัวเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย อ่ะโอเคเข้ามาสำหรับเจ้าหน้าเปิดตัวของ Emberton แล้วนะครับเป็น Emberton 2 Full Overview ก็คือเห็นทุกด้านแล้วก็เห็นทุกฟังก์ชันของเขานะครับอาจจะไม่ละเอียดฟังก์ชันอาจจะไม่ละเอียดเดี๋ยวเราจะบอกฟังก์ชันให้ละเอียดแบบเพิ่มเติมสำหรับท้ายคลิปนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูก่อนเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับ ครับ
รูปทรงดี
ครับ
คล้ายๆกับ Emberton 1 นะอันนี้
ก็คือเหมือน 2เนี่ยตัว2เนี่ยคือเขาพัฒนามาจากตัวแรก
ใช่
ซึ่งมีอยู่ก่อนแล้ว
ใช่ครับผม
แต่ว่าก็ไม่ได้แตกต่างกับตัวแรกมาก
ใช่
การกระจายเสียงอะไรเมื่อกี้เขาก็ขึ้นให้ดูว่ามันเป็นรอบด้าน
ครับผม
360 องศา แล้วก็รูปทรงจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า
ใช่ ตัวหนังสือสีทองแต่ไม่ได้ฝังลงไปนะครับก็แปะอยู่ข้างหน้า
ด้านบนก็เป็นปุ่ม
ครับผมปุ่มนี่อาจจะเหมือนตัวของ
ควบคุม
Viewlens นะที่เป็นเหมือนแอนะล็อกที่ผมบอกครับ ที่เป็น
ใช่ใช่มันจะโยกได้อ่ะ
ใช่โยกได้โยกได้ใช่ครับผม
ไฟควบคุมการเปิดปิดเพลงเล่นเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ถูกต้อง ใช้ได้ 30 ชั่วโมง
30 ชั่วโมง ก็ขนาดเล็กเนาะ
ใช่ผมว่าก็ผมดูรูปมาก็ขนาดมือนี่ขนาดมือจับพอดี Quick Charge เหมือนเดิม20 นาทีใช้ได้4 ชั่วโมง หรือใช้เวลาชาร์จเต็มเนี่ยประมาณ3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมงคือ
คือชาร์จเต็ม
แบบเต็มเลย
ใช่ กัน IP67 ถูกไหมครับก็คือกันน้ำกันฝุ่นแล้วก็
ใช่ครับ เป็นมาตรฐานเรท IP67
ก็คือ กันน้ำเนี่ยลึกได้ถึง1 เมตรนะครับผมแล้วก็
1 เมตรใน30 นาที
1 เมตรใน30 นาทีก็คือสามารถกันน้ำได้เหมือนกับ Viewlens โอ้โหจุ่มน้ำจุ่มจริงน่าจะจุ่มจริงนะเนี่ย
อันนี้จุ่มจริงไหมครับ อืม ครับก็เป็นฟังก์ชันบลูทูธ
มีบลูทูธ ครับผม
เล่นกับอุปกรณ์หรือว่า
กับมือถือ iPad
หรือว่าจะเป็นแอปควบคุมก็มี
ใช่เป็น Application Control ของเขานั่นเอง
แอป control ใช่ใช่ แอปนี้ครับ Marshall
ใช่ ควบคุมได้ นี่เมื่อกี้ก็ EQ ได้เลยสิเมื่อกี้
ครับ
ถูกไหม
ใช่ใช่
Over Air Update
นี่ครับเป็นปุ่มที่เขา
ใช่ที่เขาบอกว่าเป็นเหมือน Analog ที่ผมบอกเมื่อกี้
อ่า ใช่ใช่
ใช่ก็คือ pause play นะครับผมแล้วก็มีเนี่ยเล่นก็น่าจะเลื่อนไปทางขวาแล้วก็ next next กับ
ใช่ มันจะมีสัญลักษณ์อยู่ใช่ไหม
ใช่สัญลักษณ์อยู่ด้านบนนะครับทั้งสามอันมีบวกกับลบด้วย
อืม ส่วนด้านขวานี่น่าจะเป็น
เป็น
สถานะแบต
ใช่สถานะแบบ
อืม
multi host
เหมือนว่ามี stack mode
ใช่มี stack mode เหมือนกันนี่ก็คือ2ตัว
ในการเล่นพร้อมกัน
ถูก
สองตัว อืม
รู้ได้ไง
ผมก็อ่านสเปคมานิดนึง
โอ้โทษที
<laughs> นี่ stack mode โอเค
ใช่ รูปทรงสวยนะผมชอบมากหนังเหมือนเดิมเลยอะหนังอะ
ครับ
หนัง
ใช่ใช่
ด้านร่อนขอบ
คือให้อารมณ์เหมือนใช้หัวแอมหรือตู้แอมอะไรเงี้ย
ถูก ถูกถูก
เป็นดีไซน์ที่แบบเป็นเอกลักษณ์ของเขาแล้วอยู่แล้ว
ถูกต้องใช่ เองรู้เยอะเหมือนกันนะ
นิดหน่อยครับนิดหน่อย
โทษที จบแล้ว สำหรับ เจ้า Marshall Emberton 2 ก็คือยังไม่เข้าประเทศไทยนะอันนี้เราก็เอามาให้คลิปมาได้ชมกันก่อนสำหรับ
อืม ก็คือ
คนที่รอคอย
ใช่คือเป็นตัวที่ต่อยอดมาจาก
ตัว 2
Emberton ตัวแรกแหละก็มีการพัฒนาเรื่องอย่างแบตเตอรี่เนี่ยใช้ได้นาน30ชั่วโมง
โอ้โหนานนะ
ขึ้นไปเลย <laughs> นานมาก
วันหนึ่งวันกว่า
ใช่ถือว่านานแล้วก็เรื่องของกันฝุ่นกันน้ำ
Quick Charge
quick charge อีก
หรือว่าใครรีบเนี่ยก็20นาทีได้ตั้ง3ชั่วโมงเลย
ถือว่านานมากๆอันนี้ก็
ครับผม เดี๋ยวมาดูรูปนะครับว่าสำหรับหน้าเว็บของเขานะครับผม Marshall หน้าเว็บหลักของเขา
อืม
ว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปที่เขาให้ดูนะเดี๋ยวเมื่อกี้เราดู
อืม
present สีดำไปแล้วเดี๋ยวดูสีสนิมมั่งว่าเขาให้รูปมา ดูเป็นยังไงบ้างนะครับ
แต่เหมือนเขาเขียนว่าสีครีมป่ะครับแบบ
สีครีมเหรอครับ
คือจะบอกว่ามันเป็นสีครีมที่ทำอาจจะทำเลียนแบบแบบทางบลาสอ่ะ
นี่ อ๋ออันนี้เบรดนี่ผม
อ๋อ black and brass อ๋อไม่ใช่ถ้างั้นอย่างนี้
black and brass
black and brass ก็คือสีดำแล้วก็สีทองเหลืองก็คือพวกปุ่มอะไรพวกเนี้ยปุ่มข้างบนเนี่ยแหละแล้วก็โลโก้
อ๋อคือ ผสมผสานกันระหว่างดำกับทองเหลืองถูกไหมโอ้อันนี้แสดงว่าผมเข้าใจผิดนะครับเจ้าตัวนี้นะจริงๆมันก็มีสีครีมกับสีดำนะ
อืมผสมผสานใช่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  อืมอืมอืม
ถูกไหม เดี๋ยวมาดูสีครีมหน่อยดูนะครับโอ้ อุ้ยแต่สวยเลยนะ มันก็ cream and brass เหมือนกันถูกไหม ก็เท่ากับครีมผสมสีทองเหลืองเหมือนกัน
ถูกถูกถูกใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้ก็รูปทรงก็ดูพกพาสะดวกนะครับ
อืม
สำหรับสายเดินป่าเข้าป่าตั้ง camping อะไรอย่างนี้แบบสาย
อืม
chill นะ
ใช่ใช่
ไม่ต้องพกอันใหญ่มากนะครับ แล้วก็แบตเนี่ยอึดด้วยนะ คืนนึงก็ฟังไม่หมดหรอกครับ ใครจะฟัง 30 ชั่วโมง มีเรื่องเหรอคนฟัง 30 ชั่วโมง ก็ฟังสักวันหนึ่งก็ชาร์จ
อืม
ก็แป๊บเดียวเองนะครับผมนี่นะครับเขาก็บอกนะครับดูขนาดเท่าฝ่ามือที่เขาจับเห็นไหม
อืม เน้นพกพาไปเลย
ถูกพกพาง่ายไม่เกะกะด้วยนะครับผม 30 ชั่วโมง
อืม
playtime นะครับผมอันนี้ก็กันน้ำ IP67 นะครับผม Stack Mode นะครับผม
อืม
ก็เป็นการเชื่อมต่อโดยที่ถ้าสมมุติเรามี Emberton นะของเพื่อนอันนึงของเราอันนึงก็สามารถ
อืม
pair แล้วก็เล่นไปพร้อมกันได้
อืมใช่ใช่
ครับผมอันนี้ก็เป็นรูชาร์จนะครับก็อยู่ด้านข้างนะรูชาร์จของเขาอันนี้ก็เป็นด้านบนก็คือปุ่ม control นะที่เราเห็นก็เป็นบลูทูธนะครับ1 ปุ่มนะแล้วก็เป็นปุ่ม
อืมใช่
control ทองเหลืองเนี่ย
ครับ
ที่เป็นเหมือนแอนะล็อกนะครับ
อืม
อยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็ขวาเนี่ยเป็นสถานะบอกแบตนะ
อืม
นี่บลูทูธ 5.1 นะบลูทูธนี่ถือว่าไวมากเลยนะ 5.1 หมดแล้ว
โอเคก็เป็นสเปคทั่วไป
ถูกครับผมอันนี้ก็ขนาดก็อยู่ตรงนี้นะครับมันก็คือ68คูณ160คูณ76มิลลิเมตรก็คือกว้างคูณยาวคูณสูงนั่นเอง
น้ำหนัก700กรัม
ก็
สเปคลำโพงก็เป็นลำโพง2ตัวขนาด2นิ้ว
ยังไงอีก
Passive Radiator อีก2ชุดคือด้วยความที่เขาเป็นลำโพง2ดอกเนี่ยก็คือเป็นสเตอริโออยู่แล้ว Max SPL ของเขาอยู่ที่ 67 dB ครับแล้วก็เป็นแอมป์ class D 10 วัตต์
แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ฟังเสียงนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะเดี๋ยวเราก็ต้องลองฟังเสียงก่อนว่าเสียงเป็นไงเราก็ไม่สามารถไปตัดสินได้ว่าดีกว่า
อืม
Emberton 1ยังไงนะต้องรอให้เขาเข้ามาแล้วก็ได้เปิดฟังกันนะครับผมก็ไม่อยากจะให้ไปเทียบกับแบรนด์อื่นด้วยนะก็อยู่ที่ว่าคนชอบเสียงแบรนด์ไหนด้วยนะ
อืม ครับ อืมอืม ใช่ใช่ใช่
โอเคสำหรับใครนะครับที่อยากเข้ามาดูข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับเจ้า Marshall Emberton 2 นะครับผมก็สามารถเข้ามาดูได้ที่ audiocity.co.th นะครับหรือว่าเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมว่าเข้าหรือยังสอบถามก่อนได้นะครับก็สแกน QR Code ด้านล่างหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับใครนะครับที่ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ